เด็กดีที่เปิดมาฟังบอกให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะ อยากให้ทำแนวไหน คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในสวนดอกไม้ที่สวยงาม เต็มไปด้วยดอกไม้นานาชนิดและใบไม้สีเขียวสด มีเต่าทองน้อยตัวหนึ่ง ชื่อ ติ๊ดตี่ เต่าทองติ๊ดตี่มีปีกสีแดงสดใส จุดดำๆบนปีกของเขากลมและเงาวับ เขาชอบเดินเล่นไปตามกิ่งไม้และใบหญ้าเพื่อหาหยดน้ำค้างใสๆดื่ม เต่าทองติ๊ดตี่อยากมีเพื่อนเล่นด้วย แต่เขาเป็นเต่าทองที่ตัวเล็กที่สุดในสวน ทำให้เขารู้สึกเขินๆ ไม่กล้าเข้าไปทักทายใคร ผีเสื้อตัวน้อยบินมา วันหนึ่ง เต่าทองติ๊ดตี่กำลังเดินเล่นอยู่บนใบไม้ใหญ่ เขาก็เห็นผีเสื้อตัวน้อยแสนสวย บินว่อนอยู่ใกล้ๆ ผีเสื้อตัวนี้มีปีกสีฟ้าสดใส และมีลวดลายจุดสีขาวเล็กๆ ดูสวยงามมาก วิววิว ผีเสื้อบินไปเกาะบนดอกไม้สีเหลืองทอง แล้วก็บินมาใกล้ๆเต่าทองติ๊ดตี่ ผีเสื้อตัวนั้นชื่อ ผีเสื้อปีกฟ้า เขาเป็นผีเสื้อที่ใจดีและชอบผูกมิตรกับทุกคน สวัสดีจ้า เต่าทองน้อย เธอชื่ออะไรหรอ ผีเสื้อปีกฟ้าทักทายด้วยเสียงที่เบาและไพเราะ เต่าทองติ๊ดตี่ตกใจเล็กน้อย เขารู้สึกเขินๆ แต่ก็ตอบออกไปว่า ฉันชื่อ ฉันชื่อติ๊ดตี่จ้ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะติ๊ดตี่ ฉันชื่อผีเสื้อปีกฟ้าจ้ะ ฝนตกหนัก ขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันอย่างสนุกสนาน ทันใดนั้น ท้องฟ้าก็เริ่มมืดครึ้ม แล้วเสียงฟ้าร้องก็ดัง ครื้น ครื้น เม็ดฝนตกลงมา พร่ำ พร่ำ แล้วก็หนักขึ้นเรื่อยๆ โอ้ย ฝนตกแล้ว เต่าทองติ๊ดตี่ร้อง ผีเสื้อปีกฟ้าก็ตกใจเหมือนกัน เพราะปีกของเขาเปียกน้ำไม่ได้ ถ้าเปียกมากๆ จะบินไม่ได้เลย เร็วเข้าติ๊ดตี่ เราต้องหาที่หลบฝน ผีเสื้อปีกฟ้าพูด เต่าทองติ๊ดตี่มองไปรอบๆ เขานึกขึ้นได้ว่า เขาเคยเจอ เห็ดดอกใหญ่สีแดงสด อยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง ตามฉันมาเร็วผีเสื้อปีกฟ้า ฉันรู้จักที่หลบฝนที่หนึ่ง เต่าทองติ๊ดตี่รีบเดินนำ ผีเสื้อปีกฟ้าพยายามบินตามไปติดๆ ถึงแม้ปีกจะเริ่มหนักเพราะโดนฝน ใต้ร่มเห็ดปลอดภัย พร่ำพร่ำพร่ำ เสียงฝนตกลงกระทบหลังคาเห็ด แต่ข้างใต้ร่มเห็ดนั้น แห้งสบายและปลอดภัย ผีเสื้อปีกฟ้าถอนหายใจด้วยความโล่งอก ขอบคุณมากนะติ๊ดตี่ เธอเก่งที่สุดเลย เต่าทองติ๊ดตี่รู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเพื่อน ไม่เป็นไรหรอกจ้า เราเป็นเพื่อนกันนี่นา ทั้งสองนั่งรอจนกระทั่งฝนหยุดตก และเมื่อฝนหยุดแล้ว สายรุ้งสีสดใสก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า ทำให้สวนดอกไม้ยิ่งสวยงามมากขึ้นไปอีก สวย เพื่อนแท้ตลอดไป ตั้งแต่นั้นมา เต่าทองติ๊ดตี่กับผีเสื้อปีกฟ้าก็กลายเป็นเพื่อนรักกันที่สุด พวกเขาเล่นด้วยกันทุกวัน เต่าทองติ๊ดตี่ไม่รู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กอีกต่อไปแล้ว เพราะเขามีเพื่อนที่ดีที่สุดอยู่ข้างๆเสมอ ผีเสื้อปีกฟ้าชอบบินโฉบไปมา ส่วนเต่าทองติ๊ดตี่ก็ชอบคลานไปบนกิ่งไม้ พวกเขาสอนสิ่งต่างๆให้กันและกัน และช่วยเหลือกันเสมอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ว่าเราจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ เราก็สามารถมีเพื่อนที่ดีได้ และเมื่อเราช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เราก็จะผ่านพ้นเรื่องยากๆไปได้เสมอค่ะ
ฝันดีนะหนูน้อย แล้วพบกันในนิทานตอนต่อไปนะจ๊ะ